สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่นะครับในเกม Haunted Dorm นะครับหลายคนน่าสงสัยทำไมวันนี้พี่มาเล่นเกมนี้ก็จริงๆตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดจะเล่นหรอกปรากฏว่าหลานมันเล่นแล้ว พี่สอนหลานมันเล่นพี่ก็มองว่าเกมก็ เล่นแก้เครียดดีนะ จริงๆอันดับของพี่เนี่ยพี่เล่นอยู่มันสังเกตนะครับมันจะอยู่แดนชำระโชคกันจริงๆอ่ะ แรงพี่มันต้องอยู่อมตะ2ไงแต่รู้สึกว่ามันจะข้อมูลมันบั๊กเห็นปะมันอยู่ที่ตำนานเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธี ก็คือการที่จะได้ตำแหน่งอมตะ2น้องต้องเล่นถึงระดับแดนชำระโชคกันถามว่าเล่นยังไงให้มันชนะเราก็ไปดูกัน อันดับแรกเราก็พยายามเอาเฮ้ยทำไมกูหลุดมานี่เลยวะเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งวิ่งทะลุจอเดี๋ยว ไม่ใช่แหละ เราก็ควรจะมาโอ้อันนี้ไม่เป็นไรก็โอเคสังเกตนะครับอันเนี้ยมันถ้าเราชนะเยอะมันก็จะมี buff ให้เยอะนะ แต่มันจะ reset ทุกๆเที่ยงคืนของทุกวันเราก็ต้องมานั่งเก็บใหม่นะ แต่ตำแหน่งไอยศอ่ะมันจะอยู่เท่าเดิมแหละแต่คราวนี้ของพี่มัน ID มัน bug อะไรไม่รู้แม่งยศไม่เพิ่ม เดี๋ยวจะให้ดูพอชนะแล้วพี่มันก็จะขึ้นอันดับอมตะ2นะแต่ว่า แม่งมันก็ให้กูอยู่เท่าเดิมเนี่ยเมื่อรู้กันตอนแรกพี่ก็ขึ้นอมตะ2มาแล้วแล้วอยู่ดีๆเกิดอะไรซิมมันรัวๆนะมั้ง แล้วแม่งอันดับมันก็ไม่ขึ้นอีกเลย ก็น่าจะต้องแจ้งเขาไปมั้ง สังเกตนะถ้าเราเห็นไหมของมันจะมีบัฟเดี๋ยวค่อยเอาออกไปให้ดูแล้วกันเนาะ เล่นก่อนรีบเคลียร์รีบจบ เอาเฮียแม่งไข่แม่งไปเพิ่ม ส่วนถามว่าไอตัวผีเนี่ยมันจะ level up จากอะไรมันได้ level up จากการทำลายข้าวของเรานะ เพราะนั้นเวลามันมาตีบ้านเราอะ อย่างอันเนี้ยพี่ก็จะแนะนำว่าให้อัปเกรดไปมันจะทำให้เราได้พลังโจมตีสูงขึ้น อย่างนี้ก็ควรอัพไป อันนี้ก็ดีนะของ item ตัวนี้ เพราะว่าถามถ้าเราไม่อัพอะประสิทธิภาพมันก็จะน้อยหน่อย แต่ถ้าอัพไปมันจะดีกว่า แรงกว่าก็ดูไปไม่เป็นไร ยอมเสียเวลานิดนึง เดี๋ยวก็ เวลาเล่นก็สังเกตอะพี่จะเน้นอัพเตียงก่อนนะครับพี่จะไม่ค่อยถ้ามันยังไม่มาตีบ้านเราเราก็ยังไม่ต้องไปตั้งป้อมอะไรกับมัน สำคัญฆ่าให้เร็วครับอย่าทิ้ง turn ให้นานบางคนเล่นเนี่ยโง่มากคือปล่อยให้มันตีป้อมฟรีเนี่ย ทิ้ง turn นานแล้วเราจะสู้มันไม่ได้นะเพราะว่าเลเวลพอมันเกิน11 12เนี่ยเริ่มฆ่ามันยากแล้วเนี่ย พี่ก็สามารถเปิดเนี่ยครับมีตุยไปหนึ่งนะครับ เก็บตังค์มาก่อนมันไปไหนแล้ววะ เราพยายามโตให้เร็วครับตังค์ขึ้นให้ไว มันจะเล่นง่ายไม่งั้นลำบากพอหลังจากขึ้นเตียงสักประมาณ400พี่ก็จะเริ่มขึ้น ไอตัว เรียกอะไรวะให้กำเนิดไฟเรียกอะไรวะเครื่องเล่นเกมมัน ถ้ามันยังไม่มายุ่งพี่ก็อัพไปก่อน แม่งให้ทำไมทีมกูตายโคตรไวเลยวะเนี่ย มันตายไวเกิน เอ้ย3ศพแล้วนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชักไม่หาแล้วเดี๋ยว มึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว กูชักไม่หาพวกมึงแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ย5ศพแล้วชิบหายแล้ว ท่าไม่ค่อยจะดีแล้ว มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย กูชักเริ่มสงสัยแล้วนะ มาเริ่มมาบ้านกูแล้วสิ โอ้โหไอ้เหี้ยออกกูพอเข้าใจแล้วทำไมมันตายกันไว ขนาดกูยังจะตุยเลยชิบหาย ต้องอัพปืนก่อนแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ไหว หลังจากอัพไปได้4อันเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เป็น พยายามอย่าให้มันมาตีแม่งตาย5คนรวดชิบหาย มึงเล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว แม่งเหมือนมันมึงไปแจกมันอย่างเดียวเลยนะนี่ไอ้ชิบหาย เฮ้ยเลเวล5แล้วเว้ยเฮ้ยทำไมเลเวลมันขึ้นเร็วจังวะเดี๋ยว ไอ้ชิบหาย โอ้โหกูจะตุยเอามันงั้น กูพอรู้สาเหตุแล้วทำไมมันตุยกันไวเหลือเกิน ไอ้ห่า มันมีแยกล่างไง โอ้โหมึงก็ ซัดเอาซัดเอาเลยนะอีเวน เดี๋ยวมึงได้แตก ต้องรีบอัพป้อมก่อนเดี๋ยวแม่งเล่นบ้านกูโอ้โหมาพร้อมกันเลยเฮีย ไปไล่มันก่อน ต้องรีบอัพกำแพงแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ไหว นี่หากวดตีนที่ไหน ต้องพยายามอย่าให้มันไอ้นี่ ได้ตีป้อมเราถ้าตีป้อมเราลำบาก ตานี้รู้สึกตึงเหมือนกันนั้น เฮ้ยเลเวล6แล้วเว้ยเฮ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 ้ย ไอ้เฮียแม่งทีมกูเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย เกือบตุยแล้วเกือบตุยแล้วอีหนู ขึ้นป้อมยิงให้กระจุย มึงก็เปรี้ยวตีนเหลือเกิน แตกไหมลูก พยายามอย่าให้มันตีป้อมเพราะตีป้อมมันจะได้ EXP อย่าหลุดออกจากร่างดิอีหนู กวนตีนกูเหลือเกิน เห็นไหม แหมไอเวน เล่นกูจริงเล่นกูจังเดี๋ยว ต้องรีบเพิ่มตังค์หน่อยแหละชักเริ่มไม่ค่อยดี อัพกำแพงกันแล้วไม่ไหวละ แม่งชักเริ่มกวนตีนกูเยอะนะ มา โอ้โหมึงเล่นหลุมกันเป็นฝูงไอชิบหาย แตกไหม นะ มึงก็เปรี้ยวตีนเหลือเกินนะไอชิบหาย แตกเรียบร้อยแค่นี้เองครับแค่ไหมชนะอะไรเดี๋ยวดูนะ มันจะขึ้นว่ายินดีด้วยใช่ไหมเป็นอมตะ2แต่เข้าไปดูนะ อันดับกูก็อยู่เท่าเดิม สังเกตนะครับเวลาเราชนะเนี่ยมันก็จะแบบตานี้ก็ถามว่าตึงไหมแต่เราถ้าเราเล่นไวอ่ะถ้าคนเล่นเป็นนะมันก็จะโหดอยู่แล้ว นี่ก็เป็นการแนะนำการเล่นนะครับดู step การอัพได้นะก็เนี่ยครับมันก็จะมีถ้าเราชนะบ่อยๆ buff มันก็จะได้เยอะอะไรเงี้ย เป็นไงครับก็ไม่ยากเนาะวิธีการเล่นหลายคนเล่นส่วนใหญ่นะพี่เห็นที่อัพกันผิดนะคือหนึ่ง มันดันไปอัพกำแพงกับปืนก่อน แทนที่สังเกตนะครับพี่เล่นพี่อัพเตียงนำก่อนนะ แล้วสองคือพออัพเตียงเสร็จจนเตียงมันตันเราก็ไปอัพกำแพงเพื่อจะเพราะว่ามันการที่อัพเตียงต่อได้ต้องไปอัพกำแพงต่อถ้าศัตรูมันยังไม่มาตีบ้านเราเราก็ไม่ต้องรีบลงป้อมครับพอได้สักประมาณ400น้องก็ไปลงไอ้เครื่องปั่นไฟ เห็นไหมเมื่อกี้พี่ก็ยืนคนเดียวนะ last man standing กันเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นนะครับว่ามันขึ้นแรงอมตะแล้วแต่พอไปอ่ะมันน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นซิมที่มีปัญหามันก็อยู่ดีๆมันไปลดอันดับพี่เป็นในนี่เลย แล้วพอซิมกลับมามองเห็นอีกทีแม่งคราวนี้อันดับแม่งไม่ขึ้นอีกเลย <laughs> มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ ก็ไม่น่ายากนะครับสำหรับสอนคลิปเนี่ยจริงๆวันนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนมันก็ตัดใหม่แหละพี่ก็ต้องเก็บ buff ใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็มีหลายโหมดนะที่พี่เล่นตอนนี้ก็มีโหมดเอมี่ถามว่ายากมันก็ไม่ได้ยากนะแต่ยิ่งถ้ายิ่งแบบสุ่มของได้ของดีแม่งยิ่งเล่นง่ายเลยระวังอย่าให้เอมี่ตายเดียวก็พอ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับกับการสอนเล่นนะครับเล่นยังไงให้ถึงระดับอะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาค้าง ให้ถึงระดับแดนชนะชั่วกันนะครับซึ่งแดนชนะชั่วกันเนี่ยก็จะเป็นระดับสุดท้ายและสูงสุดของเกมและซึ่งถ้าเราเล่นผ่านได้มันก็จะได้รับยศอมตะ2ครับจริงๆของพี่อมตะ2มันตั้งแต่ เล่นแค่2วันก็ได้แล้วอะ แต่คราวนี้เนี่ยมันบั๊กไงอย่างที่บอกเห็นไหมถ้าน้องเข้าไปดู ยศพี่มันไม่เพิ่มไงมันก็อยู่เท่าเดิมอ่ะ เห็นปะมันก็เป็นตำนาน2นะจริงๆมันควรจะเป็นอมตะ2ไปตั้งนานแล้วไง มันบั๊กติดบั๊ก เลยแม่งไม่ต้องให้เขาแก้มั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้น้องสังเกตดูไหมครับพี่เป็นอมตะ2ไปตั้งนานแล้วนะ ซึ่งถ้าใครชอบเกมแนวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะอยากให้พี่ทำโหมดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้อันนี้พี่ก็เอามาเล่นจริงๆก็ตอนแรกสอนหลานเล่นอ่ะก็เลยเอามา เล่นให้ดูซะเลยสำหรับคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วไม่รู้จะขึ้นอันดับสูงสูงยังไงนะอันนี้มันก็คือยศสูงสุดแล้วแหละ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบสามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ